สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ไลพาเพื่อนๆมาดูความงามของดอกถั่วลันเต้าป่าค่ะ ดูค่ะช่วงนี้ดอกบานหมดแล้ว ดูค่ะสวยมากเลย สวยจริงๆค่ะเพื่อนๆดู ตอนนี้พี่ไลกลับมาจากเก็บเห็ดผึ้งหวานนะคะก็เลยแวะลงมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะพี่ไลจะได้เก็บยอดไปกินด้วย ตอนนี้ยอดไม่ค่อยสวยแล้วค่ะแต่ว่า ดอกจะสวยมากเลย ยอดเริ่มแก่แล้ว นี่ค่ะ ยอดเหลือสั้นนิดเดียวค่ะแต่ก็ยังพอเก็บกินได้ดูค่ะ แต่เดี๋ยวพี่ไลจะเก็บดอกตูมไปด้วยดอกตูมก็กินได้ ดอกตูมเก็บไปผัดใส่ไข่ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะเยอะมากสวยมากสวยจริงๆ เกือบมาช้าไปค่ะที่เหี่ยวไปแล้วก็มีดูค่ะเหี่ยวไปเยอะเลย แต่ว่าที่สวยๆก็ยังเยอะมากดูค่ะ ตอนนี้พี่เราจะพาไปเดินชม ดอกถั่วลันเต้าป่าค่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บยอด นี่ค่ะเยอะมาก พี่ไรเคยบอกว่าถ้าเกิดดอกบานเมื่อไหร่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูอีก แต่ก็มาเกือบมาสายไปค่ะเกือบมาช้าไป ดูค่ะสองข้างทาง ตรงไหนที่มี ยอดมีถั่วลันเต้าป่าก็จะมีดอก มาดูด้านนี้ ดูนี่ค่ะ ดูข้างล่างดิค่ะสวยจริงๆ เป็นสีชมพูไปทั้งภูเขาเลยค่ะ ดูต้นนี้ค่ะสวยมากเลย ใบไอ้ต้นนี้นุ่มมากนะคะที่เราเคยเห็น พี่คนหนึ่งทำคลิปไปเขาบอกว่าอันนี้เป็นเอาไปทำชาดื่มได้ เป็นยาชนิดหนึ่งค่ะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งแต่ว่าพี่ไรจำสรรพคุณไม่ได้พี่คนนั้นเขาบอกว่าเป็นยาอะไรสักอย่าง แล้วดูค่ะ นุ่มมากเลยแล้วก็ต้นใหญ่ด้วยต้นสวยมากเลยดูค่ะ สวยจริงๆ นี่ค่ะ มีเยอะเลยค่ะ มีหลายต้น ต้นนี้ก็ใหญ่ มาดูความงามของ ดอกถั่วลันเต้าป่าต่อค่ะ นะคะ มันจะมีตลอดทั้งภูเขาเลยนะคะ ตลอดแนวตลอดข้างทางที่พี่ไลขับรถลงมา นี่ค่ะ ที่เห็นไกลๆก็จะเป็นถนนนะคะ ถนนใหญ่ถนนหลวงอยู่ตรงนั้น พี่ไลขับเข้ามาในนี้ พี่ไลขับเข้ามาข้างล่างค่ะ จะมีถนนเล็กๆวนอยู่ข้างล่าง แล้วก็อ้อมมาภูเขานี้ด้านนี้ ใช่หมดเลยค่ะ เป็น ถั่วลันเตาป่าทั้งหมดเลย สวยมากเลยช่วงนี้ มองออก สองข้างทางจะมีแต่ดอกถั่วลันเตาป่า สวยจริงๆ ดูนี่ค่ะ มีสองสี มีสีขาว สีชมพู มีสีชมพูอ่อน สีชมพูแก่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ มีสีม่วงอ่อนด้วย สวยจริงๆ ดู เยอะมาก มองสุดลูกหูลูกตาใช่หมดเลยค่ะ แต่อาจจะมองได้ไม่ไกลเท่าไหร่ ต้องเดินไปถ่ายใกล้ๆถึงจะเห็นค่ะ เพราะว่ามันจะมีหญ้าแซมอยู่ นี่ค่ะ ดอกหญ้าป่าก็สวย ดูค่ะ มีหลายชนิดเลย อันนี้ก็เป็นดอกหญ้าป่าเหมือนกัน แต่ว่าเริ่มเหี่ยวเริ่มแก่แล้วค่ะ ดู พี่ลอยมาช้าไปค่ะ อันนี้จะเป็นหญ้าเอ็นยืดตัวผู้นะคะ ดูต้นใหญ่มาก เริ่มแก่แล้วเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูแถวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้เป็นทางที่พี่ไลขับรถเข้ามานะคะ ถนนสองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยดอกไม้ป่า ดอกถั่วลันเต้าป่าค่ะ ดู อันนี้จะเป็น เบอร์รี่ป่านะคะ ต้นใหญ่มาก ดูค่ะ มันจะเป็นหนามๆ นี่ค่ะ เบอร์รี่ป่า ตอนนี้พี่เราจะไปเก็บยอดบ้าง เพราะว่ายังมี ยอดให้เหลือเก็บได้ค่ะ นี่ค่ะ พี่ไรเก็บได้นิดนึง นี่ค่ะ มันจะเป็นยอดสั้นๆ ไม่สวยเหมือนตอนแรกแล้ว ไม่สวยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว กลายเป็นดอกแล้วเดี๋ยวมันก็จะตาย ต้นมันจะตายแต่รากจะไม่ตายนะคะ เดี๋ยวมันจะอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวปีหน้ามันก็เกิดขึ้นมาใหม่ ปีหน้าพอฝนตกมันก็จะเกิดขึ้นมาอีก วนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทุกปี สถานการณ์ในเมืองแย่ค่ะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูความงามในป่า แย่หลายอย่างเลย เรื่องเชื้อโรคก็อย่างหนึ่ง แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เขาประท้วงกันค่ะ ช่วงที่ตำรวจขาวไปฆ่า ไปทำร้ายคนผิวสีจนเสียชีวิตค่ะ เขาก็เลยประท้วงกันวุ่นวายกันในเมืองเต็มไปหมดเลยค่ะ วุ่นวายกันหลายเมืองเลย เมืองที่พี่ไลอยู่เขาก็ ประกาศปิดเคอร์ฟิวนะคะ น่ากลัวมากค่ะ สหรัฐช่วงนี้มีสถานการณ์แย่ๆหลายอย่างเกิดขึ้น ช่วงไวรัสก็ยังแย่อยู่ยังสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเลย ยังมีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาอีก ตอนนี้เขาประกาศเคอร์ฟิวไปหลายรัฐเลยค่ะ โดยเฉพาะทาง นิวยอร์กทาง LA แล้วก็ทางบ้านพี่ไลด้วย เมืองที่พี่ไลอยู่จะใกล้กับซานฟรานนะคะซานฟรานซิสโก ชื่อเมืองซานโฮเซ ขับจากซานฟรานไปประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ถึงบ้านพี่ไล แถวนั้นเขาประกาศเคอร์ฟิวหมดเลยค่ะ ห้ามออกจากบ้านหลัง2 ทุ่ม มาดูความงามของผักดีกว่าค่ะ ฟังข่าวแล้วเครียด อย่าว่าแต่หลัง2 ทุ่มเลยค่ะ ตอนกลางวันก็ไม่กล้าออกนอกบ้านช่วงนี้ ไหนจะเรื่อง โรคไวรัสไหนจะเรื่อง เขาประท้วงกันกลัวโดนลูกหลงไปด้วย ก็เลยบอกลูกสาวให้อยู่แต่ในบ้าน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่ไรกลับบ้านไปแล้วก็ซื้อพวก กับข้าวอะไรทุกอย่างพวกอาหารเอาไว้ กักตุนไว้ที่บ้านให้เด็กๆอยู่แต่ในบ้านห้ามออกนอกบ้าน วันนี้พี่ไรไปเก็บเห็ดมาค่ะ แวะข้างทาง แวะลงมาอันนี้อยู่ระหว่างที่เก็บเห็ดกับบ้านสวนพี่ไร บอกแฟนพี่ไรแวะแป๊บนึงเดี๋ยวดอกจะร่วงหมดแล้ว แฟนพี่ไรก็เลยแวะลงมาให้ อยู่แถวนี้ ร่วงไปเยอะเลยค่ะ แต่ก็ยังสวยอยู่ ยอดถั่วลันเตาป่ากินดิบก็ได้กินสุกก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดจะกินสุกก็เอาไปผัดแบบผัดผักบุ้งไฟแดงค่ะ จะไปกินดิบหรือว่าแค่ไปใส่ก๋วยเตี๋ยวกินก็ได้ใส่มาม่ากินก็ได้ ไม่ต้องทำให้สุกกินดิบก็ได้ไปกินกับลาบกินกับน้ำพริกได้หมดเลยค่ะ พี่ไรเคยทำคลิปไปแล้วตอนที่ยอดยังอ่อนๆตอนที่ยังไม่มีดอก เดี๋ยวยังสวยมากเลยยอด เพียงแต่มันจะสั้นลงลีบลง พี่สาวกับพี่เขยเก็บอยู่ทางนู้นทางฝั่งนู้นค่ะ <laughs> พี่สาวกับพี่เขยค่ะไปเก็บเห็ดเป็นเพื่อนตลอด จากบ้านสวนพี่ไรไปเก็บเห็ดก็ไกลเหมือนกันนะคะขับรถประมาณชั่วโมงกว่า บางทีก็โทรถามพี่สาวว่าว่างไหมถ้าว่างก็ไปเก็บเห็ดด้วยกัน พี่สาวก็เลย เขาไม่ได้ทำงานค่ะวันไหนถ้าเกิด ลูกเขาไม่ได้เอาหลานมาให้เขาเลี้ยงเขาก็มาเที่ยวมาเก็บเห็ดกับพี่ไร อย่างวันนี้เขาไม่ต้องเลี้ยงหลานก็เลย มาเก็บเห็ดกับพี่ไรบางทีเขาต้องเลี้ยงหลานเขาต้อง ผลัดกันเลี้ยงค่ะ บางทีก็ให้พี่สาวเลี้ยงบางทีบางวันก็ให้พี่เขยเลี้ยงหลาน แล้วก็มีคนนึงไปเก็บเห็ดกับพี่ไร ชอบค่ะชอบไปเดินป่า พี่สาวก็ชอบเดินป่า พี่เขยก็ชอบ พี่ไรก็ชอบค่ะเดินป่า ไปเก็บเห็ดได้ลุ้นได้ สูดบรรยากาศได้ชมธรรมชาติ นี่ค่ะอย่างในเมืองช่วงนี้ร้อนมาก เข้าไปในป่าอากาศเย็นสบายเลยค่ะในป่าไม่ร้อน ดูตรงนี้ค่ะสวยมากเลย สวยจริงๆดูแล้วสบายตาสบายใจค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เป็นห่วง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความห่วงใยแล้วก็ทุกคำอวยพรด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนปลอดภัยไปด้วยกันค่ะ สถานการณ์พวกโรคไวรัสยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ ยังมีแต่แย่ลงทุกวัน ทุกวันนี้พี่ไรก็ไม่ค่อยกล้าไปตลาดเท่าไหร่ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ไป ถ้าจำเป็นต้องไปทีนึงก็ซื้อของเยอะๆซื้อตุนไว้ค่ะ จะได้อยู่ได้หลายวัน อย่างเวลาจะกลับบ้านก็ต้องแวะตลาดซื้อของซื้อพวกเสบียงอาหารเอาไว้ตุนไว้ที่บ้านให้เด็กๆ อย่างลูกสาวพี่ไรห้ามไว้เลยค่ะว่าห้ามไปตลาด โชคดีที่เขาก็เชื่อฟัง ไม่ได้ไปไหนเลยลูกสาวคนที่สองช่วงนี้อยู่แต่ในบ้าน ส่วนลูกสาวคนแรกก็ ไปอยู่ของเขาค่ะ ถ้าจำเป็นเขาก็ไปคนนั้นก็สบายใจได้ เพราะว่าเขา ระวังตัวเองได้ เขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ดูแลตัวเองได้ ทุกวันนี้อยู่กับพี่ไรก็มีลูกสาวคนที่สอง แล้วก็คนเล็กอีกสองคน ถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามพี่ไรมาก็จะรู้ว่าพี่ไรมีลูก4 คน ดูค่ะ สวยมาก สวยจริงๆ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วค่ะ ตอนนี้ประมาณ 6 โมงกว่าถึงทุ่มหนึ่งแล้ว เพราะว่าช่วงนี้พระอาทิตย์ตกดินประมาณ2 ทุ่ม ตอนนี้ก็ใกล้จะตกดินแล้ว คงพอแล้วค่ะ พี่ไรเก็บได้แค่นี้ พอแล้วค่ะ คราวที่แล้วพี่ไรทำคลิปไปมีเพื่อนถามว่า ฝักของถั่วลันเต้าป่ากินได้ไหม ฝักมันกินไม่ได้ค่ะนี่ค่ะ ฝักมันจะเป็นแข็งๆแบนๆแบบนี้นะคะ อันนี้แข็งมากเลย แบบนี้ค่ะ ฝักมันจะเล็กมาก กว่ามันจะโตแบบนี้มันก็แข็งไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ มันจะไม่มีเมล็ด นี่ค่ะ อย่างฝักนี้ยังอ่อนอยู่ แต่ก็เล็กเกินค่ะ อาจจะกินได้แต่ว่าฝักเล็กเกินค่ะ พี่ไรไม่เคยเก็บไปกิน ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ